หวัดดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้อากาศที่อังกฤษดีดี สองตายายก็เลยพากันออก มาตัดไม้เก็บไม้ไว้อันถ้าใช้ปีหน้าค่ะ ไม้ที่เหลือจาก การก่อสร้างนั่นล่ะค่ะ ก่อสร้าง อันยกหลังคาขึ้นนั่นล่ะ รื้อหลังคาเก่าลงแล้วก็ไม้มันก็สิเหลือเนาะพี่น้องเนาะ คุณจวดเป็นคนตัด นี่ล่ะค่ะ พี่อิงก็ขนมากองไว้ให้เรา แต่มื้อนี้สิให้เราตัดแค่นั้นพอ เพราะว่า ไอ้กล้ามเนื้อตรงคอมือ เอ่อ ตรงข้อมือน่ะ เพิ่นบ่ดีเพิ่นปวด แต่พี่อิงก็ยังบังคับให้เรามาตัดให้อยู่ ย้านมันบ่แล้วพี่น้อง มันหากก็มีแดด แล้วก็อันนี้พี่อิงก็สิค่อยขนไปเก็บค่ะ แบบนี้เนาะ เนี่ยอันเนี้ยขนไปค่อยไปเก็บ ไม้หมู่นี้เอาไว้ถ้าเฮ็ดฟืนไว้ปีหน้าค่ะ ไว้ถ้า ความความร้อน เอ่อ ความอุ่นในบ้านเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มาเด้อพี่น้อง พูน พี่อิงแยกไว้แล้วค่ะ แยกเป็นบางส่วนมาซันไว้ตรงนั้นเนาะ เนี่ยพี่อิงแยกไว้ แล้วก็ซันไว้ บัดที่นี้อันที่บ่ทันได้แยกเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ กองจุนพูนอยู่ไม้อะ เทิงไม้ที่ อัน ไม้ดีๆ ไม้ยาวๆ พี่อิงก็สิเก็บไว้เพื่อที่สิเฮ็ดหยังวะติ พี่อิงสิเก็บไว้เพื่อที่ว่า อัน สิเอาไว้ถ้าเฮ็ด ฮ้านกุหลาบเลื่อย พันเลื่อย แล้วก็เอาต้นไม้พันเลื่อยมา เดี๋ยวให้ลูกสาวมาแล้วก็สิเฮ็ดกันสองคน ว่าอั่นสิเฮ็ดเป็นโค้ง ให้กุหลาบเลื่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันต่อพี่น้อง เอาให้กำลังใจคุณจวดจักหน่อยก่อนเนาะ <laughs> เบิ่งเพิ่นเบิ่ง <laughs> เพิ่นก็งมอยู่ของเพิ่น เดี๋ยวพี่อิงก็สิ อันเก็บต่อนะคะ ให้เพิ่นตัดก่อน มาคนไปเก็บก่อนลูก เบิ่งลูกเบิ่ง ไหน อันหมู่น้อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะ เอาเก็บใส่กล่องนี่ไว้ เวลาเอาไปใส่มันจั่งค่อยง่าย เพราะว่าบ่ให้มันชื้นพี่น้องต้องเก็บในถังแบบนี้ค่ะ อันใดที่มันใหญ่ๆก็ ค่อยเก็บ จั่งซี้ค่อยเอาไว้ซะเป็นฟืน โอ้ ตะปูหลายแท้ ปูหลาย จะช่วย Dad ไหมอ่ะ ฮะ <laughs> จะ ask them you want to help daddy?
เค้กๆช่วยแม่นะ ไป โอ้ย มา เรียงหมดไหมเนี่ย ใส่หมดไหม อึ๊บ ตะปงตะปู เต็มไปหมด อากาศดีมากเลยวันนี้ ไม้แล้วก็ เดี๋ยวจะตัดหญ้าออกจาก ต้นดินดี้ก่อนนะลูก มันจะทำได้ไหม ละ เมียหนึ่ง ได้แล้ว สองถังพี่น้อง อันนี้เป็นไม้อ้อยไฟเด้อค่ะ เหลือก็สิเอามาใส่ถังนี้ แล้วก็ถังสีน้ำตาล ไป ต่อ ต่อพี่น้อง ต่อ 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 ซอกน้อยๆเดินออกยากยาก เฮ็ดหยังสู ฮะ พากันเฮ็ดหยัง เบิ่ง นั่งเฮ็ดหยัง นั่งได้บ่นั่น ดอกไม้แม่นะนั่น ฮะ ดอกไม้แม่ไหนดูสิ เออ ไหนดูสิ ออกกันที่มาอยู่นี่ มาอยู่ข้างนอก มาอยู่ข้างนอก มันจะทำได้ไหมหนีงาน เดี๋ยวออกก่อน ออกก่อน ออกก่อน ออกมานั่งตรงนี้ มาเร็ว ออกมานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้ นี่ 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 มานั่งนี้ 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 ออกก่อน ออกก่อน มานั่งทับกุหลาบแม่ โอ้ย สูเอ้ย นี่มา มา ออก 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 มันสิเฮ็ดได้บ่ล่ะ เบิ่ง เออ นั่งตรงนั้นแหละ นั่งตรงนั้น ดินยังเปียกอยู่เด้นี่ อุ้ย กุหลาบแม่นั่นเห็นบ่ล่ะ กุหลาบแม่หักเลย หักเลย เอ๊ะ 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 ไม่ต้องลูก เอาไป เอาไปนี่ ไปนี่ กุหลาบหักเลยพี่น้อง กุหลาบหักไปหนึ่งงา ดอกไม้ก็หักไปหนึ่งงา บี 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 ออกมา ออกมา Come here Come here Good boy ขังไว้ในบ้านก็บ่ได้ ห้องออกมา หยาเต็มเลย อยากนั่งแต่ตอนนี้ปวด นั่งเก้าอี้ก็ปวดขา ขึ้นก็แล้วกันเนาะ เอาขึ้นเอา ดินมันยัง ดินมันยังแฉะอยู่เลยลูกเอ้ย แม่สิเฮ็ดได้บ่นะ เอาไป กวนแม่เด้อ ดินเปียกคักอยู่พี่น้อง มันเฮ็ดบ่ได้ มันเปียกอยู่ ตัดหญ้าก็ตัดบ่ทันได้ รถก็เอาลงมาบ่ทันได้ มันโลมอยู่ขี้ดินก็ได้ เดี๋ยวให้มัน มันเหนียวติดอยู่ ให้มันนั่น นั่นจักมื้ออีก มื้อสองมื้อก่อน ค่อยมาเฮ็ด หมู่จั่งซี้นี่มันขึ้นมาอีกเด้อพี่น้องนี่ โทบี บ่เอาออกฮอดรากนี่ เดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นมาอีก ออกซะเถอะ หาเรื่องก่อนสีหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ซ้ายข่อย บักสีหาเห็ด เดี๋ยวจะได้เอา อันปุ๋ยขี้วัวมาใส่ ปุ๋ยหมักมาใส่ ตัว มันค่อนเฮ็ดได้มัน มันยังติดดินอยู่ ติดอันนี้อยู่ ติดจอบติดเจียมอยู่ พุ่นน่ะ ก้อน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 อยู่ขี้ดินน่ะ โทบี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  โทบี โอเบ มา มานี่ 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 เบล เบลมานี่ เบลอย่าไปนั่งต้นไม้แม่ สิแล้ว พี่น้องเอ้ย คันนั้นเฮ็ดออกมาเฮ็ดน่ะ แล้วก็พี่มิมน่ะ เบิ่ง พี่มิมเขาปลูกต้นลิลลี่ไว้น่ะ ลิลลี่กับไอ้นั่นไว้น่ะเธอ ถ้าแม่มาทำแบบนี้ เธอก็จะไปนั่งทับของเขาหมดเด้นี่ เฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดได้นี่ หืม ให้มันรกอึ้งตึงสิติ แม่นบ่ เออ เฮ็ดไปส่ำใดอะพี่น้อง อื่นก็ไม่ลองเบิ่งให้มื้อนี้มันแดดคักๆกัน เมื่อยคักยายอิง ขนฟืน ได้สองกองใหญ่ๆเนาะลูกเนาะ ฮะ อือหือ ที่แล้วเนี่ย มันอีเป็นได้เป็นตาเฮ็ดปะล่ะนี่ อือ อือ ยายอิงก็ได้ หาแต่ลูก ไปไปวิ่งเล่นไป ไปวิ่งเล่นตรงนู้นไป ไปเอาเอาไปเอาไปเอาตุ๊กตาให้แม่ไป บ่แล้ว ไปไป โอ้ย เอาละเด้อค่ะพี่น้อง พี่อิงกะสิจบคลิปไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจั่งใดค่อยมาพ้อกันคลิปใหม่ เพราะว่ามันเฮ็ดบ่ได้อีกแล้วล่ะค่ะ คิดว่าสิเฮ็ด มันก็เฮ็ดบ่ได้อีกแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าลูกอุ่นอัวแล้วก็ นี่เห็นบ่เนี่ย อย่าไปนั่งต้นไม้แม่เด้อ อันก็พุ่นละสุดไปฮอดพุ่นละเด้อ พี่อิงก็สิเฮ็ดนะ คันเฮ็ด คันพี่อิงไปนั่งหม้องใดเขาก็สิไปนั่งหม้องนั้นเห็นบ่ จั่งใดมันสิแล้วเป็นนี่ต้นไม้ข่อย เอารอให้มันอันบ่ติดดินก่อนนี่จักหน่อยก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ทันได้แห้งดีไอ้ขี้ดินนะ มันยังเปียกอึจึอยู่ พี่อิงก็สิขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า ส่งความเย็นอากาศดีๆไปให้เด้อจ้าเด้อ